สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเอากล้อง Insta สามหกศูนย์ อาร์ เอส Leica one inch Edition มาติดที่แฮนด์ของเจ้ามอเตอร์ไซค์ Lambretta สองร้อย จี พี ของผมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นคุณภาพว่าเวลาขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว แล้ว บน เอ่อ บันทึกภาพตอนระหว่างขับขี่บนถนนเนี่ย ซึ่งมันก็จะ เอ่อ มีความขรุขระหน่อยเนี่ยนะ ภาพจะเป็นยังไง อันนี้ก็สลับมาใช้กล้องของ Insta สามหกศูนย์ เอ่อ ตัว อาร์ เอส one inch Leica Edition นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ เอ่อ เอ่อ เอารถออก มอเตอร์ไซค์ออกจากที่จอดรถของ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวเลยนะครับ จะได้เห็น เอ่อ ตั้งแต่ทุกบรรยากาศ ปกติเนี่ยผมก็จะ เดิมเนี่ยผม จะ ใช้รถยนต์เป็นหลักนะครับ จะมีรถยนต์ส่วนตัวของตัวเองเนี่ยสองคัน อ่า ก็ใช้เดินทางไปทำงานที่สาทรนะครับ แล้วก็ มาจอดที่ เอ่อ ที่จอดรถของ เอ่อ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าว แล้วก็ไปลงที่ เอ่อ เอ็ม อาร์ ที ลุมพินี แต่ด้วย สภาพที่ปัจจุบันเนี่ย รถมันติดมากๆนะครับ คราวนี้ผมก็ เอ่อ รู้สึกเสียเวลามากในการที่เราจะ ขับรถยนต์เนี่ยนะครับ เอ่อ จากบ้าน จาก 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 จากบ้านมาที่ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวเนี่ย ช่วงเช้าไม่มีปัญหา เพราะผมเป็นคนตื่นเช้า นะครับ รถไม่ติด แต่ตอนเย็นเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวจากเห็น เห็นจากสภาพเนี่ย ตอนนี้ก็จะประมาณ หกโมงกว่าๆ สิบแปดจุด ประมาณ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เนี่ย คืนวันศุกร์เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ คือถ้าผม ถ้าผมเนี่ย เอ่อ ต้องเอารถยนต์เนี่ย ลงมาจากที่จอดรถ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าว ซึ่งปกติเนี่ย จะต้อง ข้ามยูเทิร์น เอารถไปฝั่งด้านโน้นเนี่ย เราจะเห็นสภาพเนี่ยครับ เนี่ย รถมันจะติดมาก เอ่อ บางวันเนี่ย ผมใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง เนี่ย ผมถึงเพิ่งจะ เอ่อ ลงมาจากที่ลานจอดรถได้อะครับ นะฮะ แต่ว่า พอใช้เปลี่ยนมาใช้มอไซค์เนี่ย ผมก็สามารถซอกแซกไปได้นะครับ ในช่วงที่ เอ่อ รถมันติดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนเส้นทาง เพื่อหา เอ่อ วิธีที่จะทำให้ เอ่อ การเดินทางเรามันไหลโฟลว์โดยไม่ติดชะงักอยู่กับที่ครับ นะ สิ่งที่ผมจะใช้เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ ตอนเดินทางกลับบ้าน ผมก็แค่ต้องการว่าเนี่ย ผมเข้า เอ่อจากรัชดาเนี่ยมาเข้าตรงเส้นลาดพร้าว แล้วผมก็จะเลี้ยวตรงซ้ายตรงซอย ทางลัดข้างหน้าเนี่ยครับ ก็เพื่อที่ว่า เอ่อ จะได้ประหยัด เวลาในการเดินทาง แล้วก็ ลัดเข้าไปสู่เส้นทางตรงที่ซอย เอ่อที่ตัดกับเส้นรัชดาก็คือซอย รัชดาสามสิบสอง เส้นนี้ก็ ทางก็จะ เอ่อ มีอุปสรรคบ้างนะครับ ก็ไม่ไม่ได้เรียบสักเท่าไหร่ จะมีเป็นหลุมเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถเดินทางได้นะครับ ก่อนก่อนหน้าที่ผมจะมาใช้มอไซค์เนี่ย ผมจะใช้เดินทางด้วยจักรยานพับ นะฮะ แล้วก็ เอ่อก็สะดวก นะแต่เวลาฝนตกก็จะลำบากหน่อย เพราะว่ามัน ตัวจักรยานเนี่ยมันจะไม่ปลอดภัย เพราะว่ามันมันมัน ไม่มีพวกไฟไฟเลี้ยว ไฟหน้าและไฟท้าย นะฮะก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งพอ เอ็ม อาร์ ที เนี่ยเขาเปลี่ยน วิธีการ เอ่อมาเก็บค่าบริการรับฝากรถเนี่ย ตัวจักรยานผมเนี่ยมัน มันก็ไม่รู้จะฝากไว้ตรงไหน จะเอาไปล็อกในจุดที่เคยล็อกอยู่ประจำก็มันไม่มี ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ล้อเดียวไฟฟ้านะ เอ่อแต่พอใช้ล้อเดียวไฟฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวก เพราะตัวล้อเดียวเนี่ยมัน แต่เราต้องฝึกให้มันปลอดภัยนะ ขี่จนมั่นใจแล้วก็เราเอ่อ สามารถควบคุมมันได้ดั่งใจ ผมก็ ใช้ล้อล้อเดียวไฟฟ้ามาสักพักเลย แต่ว่า พอถึงหน้าฝนเนี่ยมันเริ่มลำบากแล้ว เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้มันถ้าเกิดมันช็อตมันอะไร แล้วก็ ทัศนวิสัยเนี่ยที่มันอาจจะ เอ่อคนรอบข้างอาจจะทำอันตรายกับเราได้เนี่ยนะครับ ถ้าเขาไม่เห็นเราเนี่ยก็ก็ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ มอไซค์นะฮะ ตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นมอไซค์ทรงแนวอิตาลี ก็คือตัว Lambretta ที่เป็นรุ่นรุ่นท็อปของมันณขนาดนี้นะครับ ที่ขายในเมืองไทย ตัวนี้ก็จะมีรุ่นมันเขียนว่ารุ่น สองร้อย แต่ไม่ใช่ สองร้อยซีซีนะ มันก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซีซี จริงๆผมอะแอบมอง อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับชอบกว่าชอบกว่าก็คือตัวเวปป้า แต่ด้วยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบขี่ล้อเดียวไฟฟ้ามากนะฮะ แล้วก็ ด้วยรูปทรงของ Lambretta เนี่ย เขาดีไซน์ช่องว่างระหว่างตัวตัวเนี่ยตัวตัวที่ แฮนด์กับระหว่างคนขับเนี่ย มันจะมีช่องว่างที่กว้าง ผมก็สามารถเอาล้อเดียวไฟฟ้าเนี่ยมาวางไว้ตรงช่องว่างนั้นได้เลย และตรงฐานที่ช่องว่างเนี่ยมันจะเรียบไม่เหมือนเวปป้าเวปป้านี่เขามันจะนูนตรงกลาง ผมก็เอาล้อเดียวไฟฟ้าที่ผมชอบเนี่ยตัวโปรดของผมสองตัวเนี่ยมาวางได้เลยนะครับวางทีละตัวเนาะ เพราะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยโดยเฉพาะคืนนี้คืนวันศุกร์เนี่ย ผมก็จะมีนัด กับในกลุ่มของผมนะครับ เราก็จะนัดไปรวมตัวกันที่มอเกษตร แล้วก็ มาช่วย คุยกันมาช่วยแนะนำ น้องๆมือใหม่ที่มาหัดขี่ล้อเดียวไฟฟ้ากันนะกลุ่มของเราก็จะเป็นชื่อว่ากลุ่ม ร้อย อี ยู ซี Family ครับ ซึ่ง พอผม ขนล้อเดียวไฟฟ้าด้วยมอเตอร์ไซค์ได้สะดวกเนี่ยผมมันก็ง่ายสำหรับผม เพราะว่าเดิมเนี่ยผมจะใช้รถยนต์แล้วก็ นำล้อเดียวไฟฟ้าเนี่ยขึ้นไปรถยนต์ แต่ เอ่อด้วยสสสภาวะที่รถมันติดมากเนี่ย บ้านผมอยู่ใกล้มอเกษตรก็ใช้เวลานาน เราก็เกรงใจคนอื่นที่เขาต้อง <coughs> มารอเรา บางครั้งเขาจะไปขี่เล่นอะไรกันเนี่ย เราดูแล้วเรายังติดอีกนานเลยนะฮะเพราะว่าเรา ผมเองไม่สามารถเลิกงานได้เร็วเหมือนเพื่อนๆคนอื่นที่เขาทำอาชีพที่ที่อาจจะเออ เออเป็น ค้าขายที่อิสระหรือว่าเออเป็น รับราชการรัฐวิสาหกิจซึ่งอาจจะเลิกงานได้ค่อนข้างเร็วนะฮะ ก็ ด้วย ด้วยความที่ว่าพอเราใช้ล้อเดียวไฟฟ้ามาพอเรามาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็ติดเรื่องของการดูแลความปลอดภัย ถ้าสังเกตให้ดีหมวกกันน็อกที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเลย นะแล้วก็ผมก็จะ มีกระจก นะฮะป้องกันลมนะ ไอตัวกระจกป้องกันลมของผมเนี่ย เออ มันไม่ใช่แบบ กันแดดนะ มันจะมีการเคลือบสารที่แบบเออ เออลดแสงสะท้อนนะนะครับแต่ว่ากลางคืนเนี่ยมันก็ยังมองได้ใส ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะใช้ เอ่อขี่มาขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อหลีกเลี่ยงจราจรติดขัดเนี่ยหมวกกันน็อกเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญเลยแล้วก็ให้ดีควรจะเป็นแบบที่เต็มใบนะเวลาเราล้มหรือว่าอะไรขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เออมันจะได้ป้องกันพวกคางพวกปากเราพวกฟันเนี่ย มอไซค์พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีความเสียหายค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนอะไรมันก็เราก็ มันก็คง มีระดับหนึ่งแต่ มันก็ยังพอรับได้แต่ถ้าหากเป็น เอ่อร่างกายเราหรือว่า อวัยวะของเราเนี่ยรวมทั้งชีวิตเราเนี่ยมัน เอ่อมันมีมูลค่ามากกว่าเยอะ แล้วก็ผมก็จะใส่ไว้หมดนะคนอื่นอาจจะมองแปลกๆไม่ว่าจะเป็นถุงมือที่ ใช้ป้องกันฝ่ามือเรานะครับเวลาล้มหรือว่าอะไรต่างๆเอ่อป้องกันศอกผมก็จะติดด้วยถ้าสังเกตให้ดีนะครับที่มือผมเนี่ยนะจะมีป้องกันศอกทั้งทั้งส่วนคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ใส่กันหรอกเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็บังเอิญว่ากล้องมุมมองจะสูงหน่อย ที่เข่าผมก็ติดป้องกันเข่าด้วยนะฮะก็เน้น safety เลยครับเอ่ออย่างน้อยๆคนในครอบครัวเราก็จะได้สบายใจไม่ห่วงเรามาก นะฮะ เอ่ออีกส่วนหนึ่ง เวลาผมใส่หมวกกันน็อกเนี่ย ปกติเนี่ย ผมจะมีพัดลมคล้องคอ เพื่อให้เพราะว่าเราเป็นคนขับรถยนต์มาก่อนเราก็ต้องการให้ว่า เอ่อ ภายในหมวกกันน็อกเรามันไม่อับมันจะมีลมโฟให้มันโปร่งปลอดโปร่ง แต่บังเอิญวันนี้เป็นวันที่เอ่อเจ้าพายุโนรูเนี่ยเข้ามาเมืองไทยนะครับนะนะก็อากาศมันเย็นนะไม่ไม่ผมก็เลยเอาพัดลมคล้องคอเนี่ยวางไว้ใต้เบาะ รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ ขี่กลับบ้านแบบสบายๆเย็นสบายๆ ก็ จริงๆแล้วผมเนี่ย เพิ่งมาขี่ผมมอไซค์เนี่ยนะ เพิ่งมาหัดขี่แล้วก็สอบใบขับขี่ได้ประมาณห้าเดือนเองนะ ก็ แรกๆกลัว เพราะว่าเขาพูดถึงความอันตรายกันไม่ปลอดภัยกันค่อนข้างเยอะ แต่จริงๆมันมันอยู่ที่เรานะ เราก็ต้องพยายาม ขี่ให้ตัวเรา safety แล้วก็ อยู่ในเลนที่ปลอดภัยเพื่อป้องกัน คนอื่นด้วยที่จะมาทำให้เรา เอ่อเป็นอันตราย แล้วก็พยายามใช้สัญญาณไฟเลี้ยวอะไรทุกอย่างนะครับให้ให้มัน ให้มัน ทั้งคันหลังและคนข้างหน้าเห็นล่วงหน้า ผมก็ว่ามันสะดวก นะ วันนี้เนี่ยที่ผมขี่กลับบ้านเนี่ย ก็ ถ้าผมใช้รถยนต์เนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง เนี่ยตอนนี้ผมอยู่เส้นเกษตรนวมินทร์เตรียมที่จะเลี้ยวซ้ายเนี่ยเข้าเส้นลาดปลาเค้าแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีเองนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะถึงบ้านผมละ ครับ ซึ่ง อยู่ตรง เป็นหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆวัดลาดปะเขานะครับ อยู่ตรงมุมนะฮะ ก็เกือบจะถึงละ ก็ ทำให้การเดินทางค่อนข้างสะดวกนะฮะ เออ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ผมนี่ผมซื้อมอไซค์เป็นคันที่สองแล้วเนี่ยเนี่ย มาใช้ในการเดินทาง คันแรกเนี่ยผมใช้ ยามาฮ่าแกรนฟิลาโน แล้วก็มาคันที่สองเนี่ยผมก็เริ่มอยากได้รถที่มันแบบสไตล์อิตาลีที่จริงๆแกรนฟิลาโนเนี่ยก็เป็นสไตล์เนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าความแรงของเครื่องแล้วก็การทรงตัวเนี่ย ผมยัง ไม่ค่อยชอบ สิ่งที่ผมเห็นก็คือ <laughs> มอไซค์ทุกตัวเนี่ย ไม่ว่ามันจะดียังไงเนี่ยสุดท้ายอ่ะเราต้องมาเปลี่ยนโช้คหมด เพราะว่าเหมือนกับว่าโช้คติดรถมาไม่ค่อยดีเลย นี่ผมเข้ามาในเขตหมู่บ้านผมแล้วนะครับเนี่ย ซอยซอยในหมู่บ้านเนี่ยก็ประมาณสองร้อยเมตรเนี่ยค่อนข้างมืด แต่ผมชอบ ไฟหน้าของเจ้า Lambretta ตัวนี้มาก เพราะว่าเป็นไฟ แอล อี ดี ที่สว่างมากๆเลย จะเห็นนะครับว่าแสงมันเนี่ย นี่ขนาดผมปรับให้มันต่ำแล้ว <laughs> ผมว่ามันสว่างมาก แล้วเอาถ้าเราไปทัวริงเนี่ย เราใช้ เป็นตัวนำขบวนได้เลย เพราะว่าแสงสว่างจริงๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มเลย อ่าเนี่ยก็จะถึงบ้านผมแล้วแหละ คงได้เห็นคุณภาพภาพแล้วนะฮะ ที่ถ่ายจากไอ้กล้อง Insta สามหกศูนย์ one rs one inch สามหกศูนย์ Leica Edition เนี่ยนะฮะ ภาพจริงๆตอนนี้ค่อนข้างมืดนะครับ มืด จะเห็นได้เลยนะฮะว่ามืดมาก นี่ก็ก็ผมก็เนี่ยด้านขวามือก็จะเป็นเข้าใน เขตโซนของผมแหละนะฮะ ก็ใช้เวลาเนี่ยมาถึงตรงนี้ก็ทั้งหมด ก็สวัสดีเลยนะครับ ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ